เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด สามารถตรวจยึดยาบ้าได้จำนวน 600,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
มีด น้อง มีด มีด เออ นั่นนะครับ
1,000 กว่ากิโลเหรอ
ตายวะ ที่โป่ง ที่โป่ง ตายนะ พอสาว
บ้านเลย น้องๆ พี่ กลุ่มว่า
WY หางตรง
แล้วก็ยาปั๊มใหม่เลยครับ คมจัดเลยครับ ตัวหนังสือคมจัดเลย
หรือว่า
ทำใหม่
ใหม่
ใหม่ ของใหม่
เดี๋ยวขอดูเม็ดสีเขียวก่อน มีไหม อ๋อ มีเม็ดสีเขียว
นั่นไง
หน่วยนับ
เป็นหน่วยนับ
ตอนนี้
ถ้าสีเทาก็จะเป็น E ครับ ยา E นี่เป็นสีส้ม ก็คือเป็นยาบ้า มีส่วนผสมของเมทแอมเฟตามีน
กระสอบละ 200,000 นะครับ
ครับ 200,000
ชัวร์นะ
ครับ เดี๋ยวสำหรับ
ทรงทรัพย์ พุ่มเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 Northern News เชียงใหม่ รายงาน